เวลาที่เรานอนไม่หลับ growth hormone เราจะไม่ถูกหลั่งหรือหลั่งได้น้อยเนี่ยเทโลเมียร์ตรงนี้มันจะสั้นสั้นลงเรื่อยๆพูดง่ายคือร่างกายจะป่วยในอนาคตจะแก่เร็วมาก จบแค่นี้นี่คือเทโลเมียร์สำคัญมาก จะสัมพันธ์กับการนอนหลับของเรานะครับ และจะสัมพันธ์กับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดในร่างกายของเรา
ร่างกายก็พักผ่อนไม่เพียงพอ
ร่างกายมันเริ่มไม่ไหว
จุกที่คอหายใจไม่ออก อาการแพนิคหัวใจเต้นเร็ว
มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าไม่รู้หาทางออกยังไงดี
มันยังไงมันก็ไม่หลับ คือเราอยากหลับมันก็ไม่หลับ
สามารถนั่งได้ยันแบบตีห้า 6 โมงเช้าโดยที่ไม่รู้สึกง่วง2 ชั่วโมงตื่นที2 ชั่วโมงตื่นที
ทำใจให้ว่างๆอะไรแล้วก็แบบไม่หลับง่วงนะคะหาวแล้วหาวอีกแต่แบบมันไม่ยอมหลับ รู้สึกอ่อนเพลีย
กระทบกับชีวิตประจำวันเพราะว่ากลางวันเราต้องทำงาน
ทำให้แบบยิ่งเพิ่มความเครียดให้ตัวเองมากขึ้น
มันทำให้เราเหมือนคนขี้ลืมเหมือนคนความจำสั้น
วันก็มีมึนแล้วก็วิงเวียนนะคะ
คุณสมบัติของ NRD เนี่ยมันเป็นของที่น่าลอง
ทานแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลับง่ายขึ้น
ตอนนี้คือมันหลับง่ายมากเลยค่ะ
เราหลับลึกขึ้นหลับสนิทขึ้น
ทาน2เม็ดก่อนนอนสักประมาณ1ชั่วโมง1สัปดาห์ค่ะจะเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้ว
มันช่วยให้การนอนหลับของเราเนี่ยค่อยๆดีขึ้น
ก็เลยมั่นใจที่จะกล้าทาน NRD ค่ะ